เลยกับที่นี่เราก็มากันแล้วนะครับสำหรับ Find the Marker ตอนนี้ก็เป็นภาคสิบแล้ว เราจะมาหากันต่อเลย เดี๋ยวเราดูก่อนว่าตรงนี้มีไหมเผื่อมีไงเออเผื่อมีเผื่อมีเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อให้เรามาเล่นเหรออ๋อห้ามโดนมีดโอ้ยนิดเดียวเองนะถ้าบอกว่าต้องกลับไปจุดเริ่มต้นใหม่เลยโอ้โหนั่นไงเอิ่มด้านไหนนะด้านนี้ได้ได้มามาถึงแล้วฮึบคือมันจะเป็นเหมือนเป็นรูที่พังที่มันเหมือนมีเสี้ยวหนึ่งเนี่ยหลุดออกไปแล้วมันก็จะเป็นจุดวาร์ปเย้อ่ะฆ่าตายให้เลยเย้ตอนนี้ก็ดีใจมากเลยมาเดี๋ยวเราจะไปกระโดด obby ตรงนั้นดีกว่าเราจำได้นะว่าตรงนั้นเนี่ยยังไม่ได้เอาเลยเอาแต่ตัวที่มันติดอยู่ข้างในวิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่งเอาละเย้อุ้ยอุ้ยเกือบตกเกือบตกฮึบจึ๊บมาตรงนี้เอ๊ะไหวเลยตรงนี้เอ้ยไหวแหละฮึบตรงนี้ทำอะไรต่อแบบนี้ใช่ไหมกระโดดออกอันนี้จะเอาไปแล้วอ่ะเอาไปแล้วโหฮึบข้างหน้าอ้าเฮ้อ๋อตัวที่ยากใช่ไหมจิบโอ้ยตกฮึบฮึบโอ้ยตกฮะเราต้องเหยียบ marker งั้นเหรอคุณพระได้แล้วไงฮึบฮึบยืดเอ้ยเย้ obby marker เอาเอาเอาแต่เราไม่เกิดใหม่เอ่อเดี๋ยวเราหาก่อนว่าไอ้หมวกนั้นเราได้ยังโอ marker นี้เราไม่รู้ว่ามันคืออะไรเฮ้ยอันนี้น่าสนใจแต่เราต้องอ่าคาร์บอยยังไม่ได้นี่ไงเย้ มาเดี๋ยวดูก่อน นี่ไงได้ริวตอนนี้เราได้หนึ่งร้อยสิบสองแท่งแล้ว ถือว่าดีใจไหมก็ดีใจอยู่แหละ แต่ไม่ค่อยมาก มาเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนว่าตรงนี้มี marker ไหมไม่มีแล้วเนาะ อ่าเดี๋ยวมาตรงนี้ก่อน ตรงไหนต่อเนี่ย เฮ้ยมีสายนั้น บ้าบ้าเพื่อน จะให้เราลงไปจริงเหรอ เฮ้ย โอ้ยตก ไม่เป็นไร ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น เราจะต้องไปที่เดิม ตรงไหนแล้วเนี่ย อ่ะตรงนี้ เออตรงนี้ใช่ไหมฮึบเออ นี่ไงได้แล้ว ไหนเนี่ย เนี่ย อ๋อมันคืออ่ะ หลอด ตอนนี้เราก็ได้หลายชิ้นเลยแหละ คือตอนนี้เนี่ย เกินหนึ่งร้อยแล้ว มาเดี๋ยวเราเข้าไปในนี้ก่อน ไว้สวัสดีเพื่อนมีใครอยู่ไหม อันนี้เราน่าจะเข้าไปแล้วแหละ ใช่เข้าไปแล้ว ตรงนี้เข้าไปยังเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย Time Marker อ๋อเนี่ยไปแล้ว อันนี้ห้ามเข้า หึ เดี๋ยวก่อนนะ นี่ อะไรอ่ะ เฮ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ อ๋อนี่เหรอ อ๋อยังไม่พอ เราต้องไปหามาอีก ได้ ต้องหาเล็กๆใช่ไหม เอ๊ะกุญแจ ในนี้มีไหม สวัสดีครับคุณอุ๊ฟ ในนี้ด้วย ไม่มีเหรอ สงสัยต้องไปหาตรงอื่นแหละ มีไหม อุ้ยตาย โอ้ยต้องกลับไปเริ่มใหม่หมดเลย ไม่เป็นไร ไม่ใกล้ไม่ไกล เอ่อด้านนู้น เราต้องวิ่งด้วย ตอนนี้เราก็เจอหนึ่งอันแล้วนะ ได้ เราปั่นไม่เคยยอมแพ้ แถวนี้มีไหม ไม่มีแล้วหรอ เดี๋ยวหาก่อน ในนี้เปล่าในนี้เปล่า ก็ไม่เห็นมีเลยอะ อะไรเพื่อน นั่นไงเปิดได้แล้ว ไอ้นี้มีไหม เอ้ยอันนี้เอาไปยังเอาไปแล้ว มีตรงไหนอีกบ้างเนี่ย ตรงนี้เหรอ เนี่ยเพื่อนไปไหน มีไหม อันนี้กลับไปแล้ว อ๋อ อ่ะ ออก อ๋อไม่มีแล้วเหรอ โอ้ต้องกลับไปใหม่ Atomic Marker ยากนะ เอ๊ะ Evil Marker เราไม่เคยหรอ เอ๊ะเผื่อมีตรงนั้นอีก เพราะเรายังไม่ได้เจออะไรมากกว่าสองตัวนั้นเลย แต่ถ้ารวมกันทั้งหมดก็สามสี่ตัวแล้ว อ่านั้นได้ไปแล้ว นี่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 เผื่อมีเผื่อมี ฮึบจึ๊บจึ๊บ ฮึบเงียบ อ่าตรงนี้ใช่ ฮึบ เฮ้ยเหมือนเห็น marker เลย โอ้ยเดี๋ยวเราลองเอาก่อน อ่าต้องกระโดดลงไปตรงนี้ใช่ไหม เฮ้ย นี่ไงคุณ marker เออ เย้ได้มาแล้ว Sus Marker ก็ได้มาแล้ว เฮ้ย ไหนอะ มันน่าจะอยู่ไหนนะ โอ้ยตก คือที่เนี่ยมันเยอะมากเลย มาเข้าไปในนี้ก่อน เฮ้ย สว่างขึ้นเยอะเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ โว้ย เฮ้ย ตัวนี้เราได้ยังเนี่ย อ้าวไม่เคยเหรอ แค่บอกว่าเป็นอันง่ายสุดอะ แล้วอันปานกลาง ขอปานกลางก็ยังดีอะ ฮะ ง่ายเลยเหรอ โอ้ย ไม่อยู่อะ ปากกาที่ปากกา marker ที่ถูกไฟครอบ อันไหนอะ โคตรยาก เราได้อันยากที่สุดแล้ว แต่นี้ไม่ได้เลย ไปเดี๋ยวเรากลับกัน เฮ้ย สว่าง สว่างแล้ว อ๋อ อันนี้ไปแล้ว เดี๋ยวมีอันอื่นไง หาด้วย อันนี้มีไหม อ๋อ ไม่มีแล้ว อ๋อ นี่ ตกลงมันคืออะไรเนี่ย ดัมมี่ เอ่อ ดัมมี่เอาไปแล้ว กลับครับ กลับ ตอนนี้เราก็ถือว่าได้เยอะแล้วล่ะ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย